นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อย แค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย กล้วย ข้าวโพด ขุดบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว สมุนไพร แล้วก็ไม้ยืนต้น นายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขาย ได้เงิน ไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง เป็นพิษ นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง ปลอดภัย นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้าน มีสมุนไพร วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาด ราคาตก นายแดงกลุ้ม นายเขียวไม่กลุ้ม เพราะถึงอ้อยราคาตก ก็มีกล้วย ข้าวโพด และลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโรงเพาะเห็ด มีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง นายเขียวทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว อยากรู้ว่าเกษตรประณีตทำยังไง ปรึกษาได้ที่ศูนย์ปราชญ์ทั่วประเทศ